สวัสดีค่ะ The Style ID วันนี้พลอยแต่งตัวเป็น Airport Look แบบนี้เพราะว่าทีมงานนะคะ สัญญากับพลอยว่าจะพาพลอยไปเที่ยวค่ะ เที่ยวจริงหรือเปล่าอะแต่ว่า anyway นะคะ วันนี้ใครที่ชอบสไตล์ Street Sport นะคะ ขอให้ติดตามเลยค่ะ เพราะว่าวันนี้นะคะพลอยอยู่ที่เดิมที่ The Mall Life Store บางกะปิค่ะ แล้วเห็นลุคอย่างนี้พลอยถอยมาจากที่ New Balance เลยค่ะ ชุดใหม่เต็ม max เลยค่ะ แล้วก็สำหรับ EP นี้ใครที่ชอบความสปอร์ต ใครที่ชอบความเท่ ใครที่ชอบความ street นะคะ ขอให้ติดตามเลยค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะไปทั้ง 19 ร้านเลยค่ะ มีอะไรอัปเดตบ้างเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ ทีมงานนะคะ วันนี้เขาบอกว่ายังมี mission อยู่นะคุณพลอยหอ mission ของเขาคืออะไรรู้ไหมคะเขาบอกว่าเขาจะพาพลอยไป 4 ทวีป 4 ประเทศ ในหนึ่งลุคของพลอยอ่ะต้องมีเสื้อผ้าไม่ต่ำกว่า 5 ชิ้น เขายังมีอีกอย่างหนึ่งที่ยากกว่าเดิมคือ ถ้าสมมุติว่าหยิบแล้วเอาออกจากราวแล้ว อันนั้นคุณต้องใช้เลยค่ะ ถ้าไม่ใช้อยู่ในลุคนะคะ ถือว่าฟาวค่ะ เอาเป็นว่ามาลุ้นกับพลอยแล้วกันนะคะ ว่าจะสามารถทำได้ไหมโอเค mission ของเราในวันนี้นะคะ ขอเบิก ticket หน่อยค่ะ รับ นี่จ้ะ ปึ๊บ <laughs> South Africa ค่ะ ไม่ใช่ปัญหาค่ะ เพราะว่าตรงโซนนี้นะคะ area นี้นะเขาจัดเรียงไว้ให้อยู่แล้วค่ะว่า category ของความ street ความสปอร์ตอยู่ตรงนี้หมดแล้วค่ะ ง่าย South Africa เนี่ย ถ้าเราคิดถึงซาฟารีไหมเลยคิดว่าที่เหมาะที่สุดสำหรับ South Africa น่าจะเป็น The North Face ค่ะ ไปค่ะ จากที่เข้ามาแล้ว ตามันต้องลอยมากว่าจะเริ่มอะไรก่อนดี แต่ว่ารู้สึกว่า checklist ของพลอยนะคะ ห้ามขาดเลยคือรองเท้าบูทถ้าไป South Africa รองเท้าบูทน่าจะสำคัญมากสำหรับการแบบดูซาฟารี อย่างนั้นเรามาเลือกชิ้นแรกก่อนเลย มันไม่สามารถหยิบออกมาใช่ไหมหยิบออกมาแล้วคือหยิบออกมาคือใส่เลยถูกไหม นี่ <laughs> เป็นแอป อันนี้ว่ะ โอเค พอเราได้บูทมาแล้วเราก็ต้อง imagine ว่าท่อนบนจะใส่อะไรบ้าง จากที่เราเห็นจากหุ่นแล้ว สิ่งนี้เราสามารถ carry ได้ค่ะทุกคน คิดว่าเอาตัวนี้ล่ะ คิดไม่ถึง อันนี้ละว่าถ้าสีชมพูต้องกางเกงน้ำตาลไหม สิ่งนี้ค่ะ หยิบแล้วหยิบเลยถูกไหม เอ๊ะยังไม่มีเสื้อยืดเลย เดี๋ยวหาเสื้อยืดก่อน อันนี้ไง ดำน้ำตาลอ่อน สีเบจและแจ็คเก็ตชมพูชมพูดำได้1 2 3 4 5อุ้ย5พอดีเลย ได้ลุคแล้วค่ะ <laughs> เป็นไง South Africa ก็ South Africa เหอะติด glam เวอร์ <laughs> ตอนแรกก็เสียวๆอยู่นะว่าฉันจะรอดไหม สรุปมันอยู่ที่ใจค่ะ ลุคพร้อมใจพร้อม Let's go to South Africa ค่ะ Fit check ค่ะ hoodie จาก The North Face เสื้อจาก The North Face กางเกงขาสั้นจาก The North Face รองเท้าบูทจาก The North Face กระเป๋าจาก The North Face ค่ะ ประเทศแรกผ่านไปแล้วแบบง่ายๆเลยนะคะแต่คิดว่ายากแต่ว่าง่ายค่ะ ขอประเทศที่2เลยค่ะ ขอเบิกตั๋วหน่อยค่ะ โอเคเราอยากได้มีญี่ปุ่นไหมเราอยากได้ญี่ปุ่นญี่ปุ่นญี่ปุ่นตามองแต่ฝั่งนี้เอาอย่างนี้แล้วกัน อันนี้ ไปซื้อกล่องจุ่มดีกว่าตอนนี้ดูดวงมาแน่ๆค่ะญี่ปุ่นค่ะพูดปุ๊บได้ปั๊บเห็นไหมล่ะโอเคปะเราไปลุยกันต่อค่ะญี่ปุ่น ตอนนี้เราจะเข้ามาที่ร้านพูม่านะคะ อัปเดตนิดนึงจริงๆแล้วสมัยนี้นะคะ ทุกคนชอบการ mix and match มาก บางคนชอบของวินเทจมาใส่กับของใหม่ที่ The Mall Life Store บางกะปิก็ได้นะคะ หรือว่าของใหม่แล้วก็ใส่วินเทจของเราก็ได้สลับกันไปมานะคะ สนุกมากๆ พูดถึงเรื่อง styling ของคนญี่ปุ่นเนาะเขาแต่งตัวกันยังไงเหรอเน้นๆเลยเขาชอบใส่สีแบบสดๆการทำสีผมสนุกๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ layer เยอะๆอันนี้สำคัญมากคนญี่ปุ่นชอบแต่งตัว layer ค่ะ เดี๋ยวดูว่าที่นี่ จะมีอะไรเป็นญี่ปุ่นบ้าง สิ่งที่พี่พลอยจะเลือกประมาณไหนใช่ไหมคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ ญี่ปุ่นสุดๆ สีแดงสีขาวนี่คือใช่เลยค่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านอันท่าค่ะ เป็นร้านแบบว่าสปอร์ตนะคะ แล้วก็มีเสื้อผ้ามีรองเท้าหลายแบบหลายสไตล์มาก แล้วก็ราคาก็หลาย range ด้วยนะคะ แต่ mission ของเราคือญี่ปุ่นถูกไหม เพราะฉะนั้นญี่ปุ่นเราต้องเลือกเสื้อผ้าที่มันดูมีความเป็นญี่ปุ่น แบบนี้ เอานี้ดีกว่าฮึบ <laughs> หยิบได้ อันนี้จริงๆเป็นกระโปรงเทนนิสนะคะ แต่ว่าเราสามารถเอามาแต่งตัวให้มันดู street ขึ้นก็ได้ค่ะ แฟชั่นได้ แล้วเราคิดว่าน่าจะเอาแจ็คเก็ตสักตัวหนึ่งไหม อันนี้ได้ค่ะ เฮ้ย ได้อีก2ชิ้นแล้วทุกคน ไปกันต่อค่ะ โอ้โห สักยกไหมคะทุกคน ตอนนี้พออยู่ที่ร้านแฟร์เท็กซ์นะคะ เป็นร้านที่แบบคนชื่นชอบกีฬามวยนะคะ ก็ขอให้แวะมาที่ร้านนี้เลยนะคะ เพราะว่าไม่ได้มีแค่นวมอย่างเดียวนะคะ ก็ยังมีแบบเสื้อผ้า มีอุปกรณ์ที่เอาไว้ซ้อมมวยด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวทวนนิดนึงนะคะว่าพลอยได้อะไรมาบ้างพลอยได้เสื้อแขนยาวมาแล้วนะคะได้กระโปรงมาแล้วได้แจ็คเก็ตมาแล้วอ๋อตอนนี้ก็ขาดแบบพวกอุปกรณ์สิอย่างเช่นกระเป๋า หรือหมวกอันนี้แซ่บอ่ะลายเสือเอาอันนี้เลย present ความเป็นไทยในประเทศญี่ปุ่นเอาอันนี้ค่ะกระเป๋าได้แล้วเราไปหารองเท้ากันต่อ เนี่ยมันไม่ได้ยังไม่ใช่ runner ไงตอนนี้เราอยู่ที่ร้านเลฟรันเนอร์ค่ะก็จะมีร้านรองเท้าที่แบบว่าสำหรับคนที่ชอบวิ่งนะคะเนี่ย วิ่งแบบเขาเนี่ย อย่างนี้แค่ท่าเราก็ไม่ใช่ละคิดว่ารองเท้าที่สบายและเหมาะกับลุคญี่ปุ่นนะคะเพราะว่าถ้าเราไปญี่ปุ่นเราต้องเดินเยอะคิดว่าโฮก้าน่าจะเหมาะ ก็เลยคิดว่าน่าจะเอาอะไรที่มันมีติดสีแดงสักนิดนึงหยิบเลยคู่นี้จบ คู่นี้ค่ะ ไปกันต่อค่ะก่อนที่เราจะไปร้านอื่นนะคะขอแวะร้านนี้ก่อนค่ะอารีฟุตบอลค่ะสำหรับใครที่ชอบแบบดูฟุตบอลเชียร์ทีมไหนฝากบอกด้วยค่ะเพราะว่าดูไม่เป็นจริงๆแล้วก็ไม่รู้ว่าต้องเชียร์ทีมไหน แต่ว่าเอาเป็นว่าสมัยนี้นะคะใครที่ชอบดูฟุตบอลนะคะเราสามารถใส่เสื้อ ฟุตบอลแล้วก็แต่งตัวให้มันดูแบบเท่ๆก็ได้ค่ะ ตอนนี้พออยู่ที่ร้าน City Chain ค่ะเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่ามีแบรนด์อะไรบ้างไป ปึ๊บปึ๊บ เราต้องคิดให้รอบคอบค่ะพอเราไปญี่ปุ่นเราจะช็อปเพลินบางทีเวลามันก็เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเพราะฉะนั้นเราต้องมีการดูนาฬิกาเกิดขึ้นค่ะ
พี่พลอยชอบดิจิตอลหรือ
เข็มค่ะ
สายหนังหรือสายเหล็ก
เหล็กค่ะ
หน้าปัดเล็กหรือปัดใหญ่
เล็กค่ะ
กันน้ำหรือพรายน้ำ
ชอบทั้งสองค่ะ ได้ไหม <laughs> อ่ะพี่
ด้านนี้เลยค่ะ
โอ้โหเขารู้ทันทีเลยเห็นไหมล่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็น limited ของ มิกกี้เมาส์ค่ะ ตัวนี้จะมีแค่ 200 เรือนทั่วโลก
ข้างในน่ารักมากอ่ะ ชอบมากค่ะอะไรแบบนี้ อุ้ยชอบอันนี้อ่ะได้แล้วค่ะงานญี่ปุ่นของเราโอเคเราได้ทุก item แล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไป fit check กันนะคะว่าได้อะไรมาบ้างเดี๋ยวใส่ให้ดูค่ะ fit check fit check ค่ะกระโปรงและแจ็คเก็ตจากอันท่าค่ะบรึบ บรึบกระเป๋าจากแฟร์เทคค่ะ เสื้อจากพูม่าค่ะรองเท้าจากเรดรันเนอร์และนาฬิกาจาก City Chain ค่ะ เป็นไงกันบ้างคะผ่านไปแล้ว2ลุคนะคะเป็น2ประเทศที่ไปมาแล้วแบบเที่ยวทริปก็คือทั้งญี่ปุ่นแล้วก็เซาท์แอฟริกานะคะอ่ะเดี๋ยวเราไปเที่ยวกันต่อนะคะว่าเราจะไปประเทศไหนนะคะขอตั๋วหน่อยค่ะบรึบ คิดว่าจะไปฝั่งป่อบ้างเดียว อันนี้สิวะ ปึ๊บ ว่าผิด <laughs> กับหัว นี่ค่ะ USA ค่ะ อเมริกานั่นเองค่ะ โอ้สบายเลยทีนี้ เดี๋ยวเรามาดูดีกว่านะคะ ว่าสามารถแต่งตัวอะไรได้บ้าง จะมี street art อะไรได้บ้าง เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Mac Jeans สำหรับใครที่ชอบกางเกงยีนนะคะ อยากจะแนะนำค่ะว่าร้านนี้เป็นร้านของคนไทยนะคะ เป็นแบรนด์ไทยที่ทำยีนพรีเมียม ดูซะหน่อยว่ามันมีอะไรที่เราสามารถแต่งตัวให้ดูเท่ขึ้นได้บ้าง อย่างเช่นเสื้อตัวนี้ก็ดูเป็นไปได้ มันก็คือตัวนี้นั่นเอง ตัวนี้สวยนะคะ แต่ขอดูว่ามีอะไรที่น่าสนใจกว่านี้อีกนิดนึงนี้อีกนิดนึง นะคะ ปุ๊บหยิบแล้วเอาออกจากราวแล้ว อันนั้นคุณต้องใช้เลยค่ะ หยิบแล้วเอาออกจากราวแล้ว อันนั้นคุณต้องใช้เลยค่ะ ถ้าไม่ใช้อยู่ในลุคนะคะ ถือว่าฟาวค่ะ
ว่าฟาวล์ค่ะ
ได้สิคะ ฉันชอบตัวนี้ สบายอยู่แล้ว ถึงอีกร้านหนึ่งที่ชื่นชอบมากนะคะ นั่นคือร้าน Adidas ค่ะ เย้ ซึ่ง Adidas นะคะก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะ ที่ไม่ได้มีแค่ของกีฬานะคะ ยังมีของแบบแฟชั่นเข้ามาเกี่ยวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นคนที่ชอบสาย street ขอให้มาที่นี่เลยค่ะพลอยเนี่ยเป็นแฟนคลับ เพราะฉะนั้นพลอยก็จะรู้ว่าที่เนี่ยเขามีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้าง อย่างเช่นนะ ดูจากตรงนี้นะ ก็เห็นแล้วว่ารองเท้ามันเลิศ เอาคู่นี้ สีน้ำเงินหน่อยละกัน USA ไซส์ S ถัดไปค่ะโห รองเท้าเหลืองกางเกงน้ำเงินเอาไงอะ แต่ว่าอเมริกามันก็ต้องแบบสีสีสดใสสนุกสนุก โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้าน Converse ค่ะ ที่นี่นะคะไม่ได้มีแค่รองเท้าอย่างเดียวนะคะ มีเสื้อผ้ามีกระเป๋าด้วย เพราะฉะนั้นสำหรับร้านนี้เลือกเป็น กระเป๋าละกัน เรามาดูดีกว่านะคะว่ากระเป๋าเขามีอะไรบ้าง ว้ายอันนี้น่ารักจังเลยน้องเชอรี่ ที่ไม่ได้มีเชอรี่สีขาวอย่างเดียวมีเชอรี่ฝั่งนี้ด้วยค่ะ เอาไงดีอะวิอันนี้ก็น่ารักนะเนี่ยเรียบๆตายแล้ว เอาเชอรี่ละกันความรักเชอรี่ของฉัน หยิบมาแล้วก็คือต้องเอาแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ เอาอันนี้ค่ะ ใครที่เวลาน้อยไม่มีเวลานะคะ ขอให้มาที่นี่เลยค่ะ อยู่ที่นี่ครบจบหมดเลยค่ะ รับปิดจ็อบค่ะนั่นก็คือ Footgear ค่ะ ก็จะมีหลายแบรนด์ หลายสไตล์ให้เลือกที่ร้านนี้นะคะ สามารถเป็นสวรรค์ของคนรักรองเท้าได้เลยค่ะ อันนี้เปิดใหม่แน่นอนเพราะคราวที่แล้วยังไม่มีนะคะ Decathlon นั่นเองค่ะ ก็จะเป็นแบบอุปกรณ์ที่เป็นสปอร์ตทั้งหลายนะคะ ก็คือสามารถมาซื้อได้ที่นี่ เข้าไปดู ว้าว เยอะมาก เจ๋งอะ ใครอยากที่จะดูแลสุขภาพตานะคะ ขอให้แวะมาที่ร้าน The Next นะคะ คุณหมอรออยู่ <laughs> จริงๆแล้วขอบอกทิปนิดนึงนะคะว่าเราอยากจะเลือกแว่นอะไรสักอย่าง มันก็สามารถเป็นอ c เซสซอรีที่ทำให้แต่งตัวได้สนุกขึ้น แล้วก็ซ่ามากขึ้นด้วยนะคะ อย่างเช่น ถ้าใส่แว่น สไตล์นี้ก็จะมีความเป็นแบบ Y2K เพิ่มลุคให้เราดูแบบมีอะไรมากขึ้นสำหรับวันนี้พลอยขอแต่งตัวให้มันดูเป็น LA ดูเป็นฝอหน่อย เลยคิดว่า ต้องแบบสีสีสดใส New Arrival มันเตะตาค่ะ <laughs> เอาอันนี้ดีกว่าพาด้านี้เลยค่ะบุ๊บ ฉันรอด ปะ ได้ละ โอเคสำหรับร้านนี้นะคะ American Eagle ก็จะมีความวัยรุ่นอเมริกันค่ะ เราก็เลยต้องมาเลือกเสื้อผ้าที่นี่ คิดว่าท่อนบนควรจะเรียบหน่อยเพราะทุกอย่างเป็นสีสันแล้วก็เยอะมากแล้ว ก็เลยคิดว่าถ้าเป็นอะไรเรียบๆแบบนี้น่าจะ work อ่ะไป เอานี้เลยค่ะ จัดไปค่ะ โอเคค่ะ ลุคนี้ American Girl พอหรือยัง <laughs> แว่น Prada จาก The Next ค่ะ แล้วก็เสื้อจาก Mac Jeans นะคะ เสื้อข้างในนะคะจาก American Eagle นะคะ กางเกงและรองเท้าจาก Adidas และกระเป๋าจาก Converse ค่ะ เป็นไงบ้างคะกับลุค American Girl ของพลอยค่ะ แต่ เรายังไม่หมดค่ะ เพราะว่าเราไป South Africa แล้วใช่ไหมคะ เราไปญี่ปุ่นแล้ว เราไป USA แล้วนะคะ ยุโรปมันต้องมาแล้วล่ะ ขอเบิก ticket หน่อยค่ะ นี่ England ยุโรปจริงค่ะ โอ้อันนี้ถนัดเลยเพราะว่าเรียนจบมาที่ลอนดอนค่ะ เอ้ยว่าไปมี Birkenstock ทุกคนจะบอกว่า Birkenstock นะคะ ไม่ได้มีแค่ดีไซน์ที่สวยงามรองเท้าที่สวยงามและสบายแบบนี้นะคะ ยังมีนี่อาวุธลับของเขาเลย เป็นตัว support รองเท้าค่ะ เพราะว่าทำให้เท้าเราอะเดินสบายขึ้นแล้วก็นุ่มนิ่มนะคะทำให้สามารถวิ่งกับ Birkenstock ได้ค่ะโอ้โหสุดยอด ขอเปลี่ยนให้ยุโรปเป็นแฟชั่นขึ้นค่ะ เราก็เลยมาอยู่ที่ร้าน CCOO ค่ะ ไป ตัวนี้ล่ะ this one อู้สูงจังเลยฮึบ perfect โจทย์นี้ง่ายสุดๆ England เสื้อกล้ามตัวไหนนะ ถ้าอยาก match เหรอ เป็นแบบ preppy ไหม preppy ผสมร็อกๆหน่อยไหมฉันว่าเป็นไปได้นะ ขนาดวันนี้ก็ดูเป็น street preppy ร็อกๆหน่อย ได้อยู่ค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันค่ะบรึ้ง ว้าวเป็นไงบ้างคะ ลอนดอนพอไหมจ๊ะ เดี๋ยวเราไปต่อค่ะที่ร้านแชปค่ะ เพราะว่า มันเหมือนมันยังไม่หมด มันต้องมีอะไรเพิ่มเติมอีกนิดหน่อยค่ะ ไปค่ะ โอเคค่ะ เรามาถึงร้านแชปค่ะ นี่ เราจะต้องมาในธีมของลอนดอนแบบอังกฤษ British แล้วควรมีความแบบร็อกอะไรหน่อยไหม เอาอะไรดีอะเดี๋ยวนะ เหมือนเมื่อกี้ฉันเดินผ่านมามันมี รองเท้าบูทที่น่าสนใจ บับหยิบเลย เพราะฉันรู้ว่าอันนี้คือเลิศคือถึงแม้ว่าเราใส่เสื้อแล้วข้างในเราก็รู้สึกว่าอยากจะได้อะไรทับเข้าไปอีกนิดนึง แบบอย่างเช่นน้องตัวนี้ ขอลองก่อนได้ไหมโอเค ใส่แจ็คเก็ตตัวนี้เข้าไปอีกบับ แล้วก็มีรองเท้าบูทค่ะ เดี๋ยวเราไปใส่เพิ่มดีกว่าค่ะโอ้โอ้ขาดกระเป๋าค่ะเมื่อกี้เราเห็นกระเป๋าอันนี้ ไออันนี้ บุ๊บ perfect โอเคค่ะ มา fit check กันดีกว่านะคะ เสื้อแจ็คเก็ตข้างนอก เสื้อข้างในที่เป็นขาวแดงนะคะ แล้วก็กระโปรงนะคะจาก CCOO ค่ะ แล้วก็เสื้อข้างในที่เป็นสีดำนะคะ แล้วก็กระเป๋าและรองเท้าจากแชปค่ะ เป็นไงบ้างคะชุดวันนี้ เลิศไหมคะ ถือว่าวันนี้พลอยทำได้ดี จบแล้วค่ะสำหรับวันนี้ ถือว่าวันนี้ mission ผ่านค่ะ เย้ สำหรับคนที่มาช็อปร้านที่อยู่ในศูนย์การค้านะคะ ทุก 25 บาทได้ 1 M point นะคะ เพียงแค่เอาบิลใบเสร็จนะคะ ไปสแกนที่ LINE Official นะคะของ The Mall Group ก็ได้ไปเลยค่ะ ใครที่ดูอยู่ตอนนี้นะคะพลอยมีโปรโมชั่นดีๆ ค่ะ แจกไปเลย 500 บาทค่ะ สิทธิ์มีจำนวนจำกัดนะคะ ยังไงก็ติดตามตามลิงก์ข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เป็นไงบ้างคะกับ4ลุควันนี้ โอ้โห ถือว่าพลอยได้บินรอบโลกเลยนะคะ ยังไงนะคะก็ขอฝาก The Mall Life Store ทุกสาขาด้วยนะคะ ใครที่อยากจะมาช้อปปิ้ง ใครที่อยากจะมาเดินเล่นนะคะ ขอให้แวะมาเลยค่ะ